ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องนรกต่อไปเอเมื่อวันก่อนลวมปูไปจบตรงไหนนะที่จะจำไม่ได้ลวมปูแก่นะแต่ไม่เป็นไรทับหน่อยก็ยังดีเป็นแล้วว่าวันนี้จบเรื่อง,องพระเจ้าเนมิราช เพราะว่าลุงปูไม่อยากจะเล่าให้นานไม่อยากจะถ่งเวลาหลังจากเรื่องนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องมโหสถแม้เร่งมโหสถนี่ลูกหลานที่รักสนุกเรื่องมโหสถนี่เกี่ยวกับการใช้ปัญญานะลูกหลานอย่าลืมทิ้งสน,นะจ๊ะถึงเวลาก็ฟังรับฟังกันจะได้ดูว่าโอ้คนโบราณโบราณน,นี่เขามีปัญญาดีอย่างนี้เขาไม่ใช่แบบงงๆนะ เราฟังคนที่มีปัญญาเราก็เกิดปัญญาไปด้วยฟังต่อไปนะจ๊ะวันนี้จบแน่ท่านพาท่านพาไปดูสัตว์นรกที่ถูกนายนิริบาลจับโยนลงไปในบ่อซึ่งเต็มไปด้วย่านเพลิงแล้วก็ใช้อาวุทธทิ่มแทงท่านบอกว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ประพฤติตนไม่ดี ชอบละเมิดลูกเขาเมียเขาจึงได้ใช้กรรมอย่างนี้ไอ้ละเมิดลูกเขาเมียเขาก็คือผู้ชายเจ้าชู้ไงไอ้ลูกเขาเนี่ยนะถ้าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตผู้ปกครองอนุญาตไปร่วมรักไม่ได้นะลูกหลานที่รักตกนรกขุมนี่เมียเขาก็ไม่กันวันก่อนนั้นไปจบเอาตอนที่ผู้หญิงเจ้าชู้มีผัวแล้วก็ยังไปเที่ยวยุ่งกับชายอื่น รกคุมนี้เป็นผู้ชายเจ้าชู้ไม่เลือกลูกเขาเมียใครอย่านึกว่าลูกสาวเขาตกลงด้วยแล้วโอเคนี่ไม่ได้ทำพ่อแม่เขาอนุญาตก่อนผู้ปกครองอนุญาตก่อนต่อมาท่านมาตลีเทพประสถีจึงเด่นนำพระเจ้าในมีลาดมาทอดพระเนตรนะยังไม่หมดมันดูยังไม่หมดนะ ก็พอดีมีเทพบุตรุงองหนึ่งเข้าไปแจ้งว่ามีเทวบัญชาจากพระอินทร์ให้เชิญเสด็จระเจ้าในมีลาดไปเทวโลกโดยเร็วนี่ครคอซะแล้วจะดูนรกให้เยอะๆสักหน่อยแม่แต่ว่าที่ให้ไปโดยเร็วเพราะอะไรเพราะไอ้วันเวลาของนรกกับสวรรค์เนี่ยมันไม่เหมือนมนุษย์หลานแล้วล,ลูกรัก มนุษย์นั่นแต่หาว่าเป็นมนุษย์ห่มใหญ่นะเก้าล้านมันเท่าไรนี่จะเป็นเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันสําหรับเทวดานี่ก็สําหรับเทวดาเช่นจาตุมหณราช้าสิบปีของเราเป็นหนึ่งวันดาวดึงนี่หนึ่งร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันเช้นยามาสองร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันเช่นดุสิตสี่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวัน ทัานนิมมาแล้วดีแปดร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขานะ่ะแล้วชั้นประนิมิตว่าสวัสดีนี่พันหกร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันนี่ด้พาเที่ยวเผลอนี่ยรกไปวันเดียวนะีกรดูก,ก็ระเดกไว้เหลือพระเจ้าในมิราชเดี๋ยวคนอยู่ข้างหลังเขาจะตายหมดพระเจ้าในมีราชมีบุญนี่ไม่อาจจะยังไม่ตายก็ได้ แล่กลับไปพวกเก่าๆตายหมดพูกเดืออแต่เด็กๆเ,เกิดใหม่มันก็ไม่รู้จักพระเจ้าในมิราชมันก็จะยุ่งกันประโยชน์ไม่มีฉะนั้นพระอินทร์ท่านยังมีเทวัญชาให้เทวดามาเชิญมาบอกกับมาตาลีเทพ่ภาสาถีว่าอย่ามัวชมเพลินไปนะว่าเดี๋ยวคนที่ก็นั่งคอยอยู่น้นมันจะตายซสหมด ให้เชิญเสด็จพระเจ้าในวิราชไปเที่ยวเมืองเทว,วดาดูบ้างไปเร็วๆอย่าไปช้าวันนี้หลวงปู่ก็เลยไปเร็วๆเหมือนกันจะได้จบเร็วๆท่านมาตลีเทพปร,ะสะรีสต้นทีเชวนชูนพระเจ้าในมิราชว่าบัดนี้มีเทวัญชาจากเท้าโกศีสกเทวราชคือประนทรนให้รีบสเสด็จไปเทวโลก การทอดพระเนตรสัตว์นรกเห็นนี้ต้องยุติเพียงเท่านี้แล้วไปเจ้าค่ะแล้วท่านมาตลรรีเทพสารถีก็ชักรถมุ่งหน้าไปสู่เทวโลกเห็นไหมคนนี่ท่านดีที่อย่างบูชาเขาก็ยังสรรเสริญยมุเทวดาเขายัางสรรเสริญยบูชาถ้าไอคนเลววชอบนินทาชาวบ,บ้านชอบเบียดเบียนชาวบ,บ้านทำล้างฝันญมบ้านทำประเทศชาตินิพพายมันไาเนี่ย ไอคนประเภทนี้สัตว์ในรกมันยังด่าเลยถ้าไปแย่งที่มันเนี่ยแล้วก็พาคนลงนรกมาเอาเล,าเ,ลาเล่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะหาวันด่าชาวบ,บ้านเมื่อพระเจ้าในมิราดเมื่อเสด็จไปสู่เทวโลกได้ทอดเป็นเนศเห็นมิมาของนานเทพกิดาชื่อว,ว่าวารุณีมียอดห้ายยอดอ ประดับไปด้วยแก้วมันนีมีสวนมีสระน้ำมีต้นกัรละแบบพฤกไอ้ต้นกัรละแบบพฤกเนี่ยมันนึกอยากจะเอาเงินก็นได้อยากจะเอาทองก็ได้อยากจะเอาแหวนก็นได้อยากเอาเสื้อกางเกงก็ได้เขาเรียกว่ากัรละบบพฤกถ้าเรียก,กง่ายๆเนี่ต้นไม้สารพัดนึกได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วนางเทพธินดาวารุณีนั่งอยู่ มีนางเทพเอาสอนขึ้นนางฟ้านาะงสาวสวรรค์พันหนึ่งพันแม่ล้อมอยู่ท่านเนตรฐานท่านมาตาลีเทพประสานถีว่าเทพทิดดาวารณีนี้ได้ทำกรรมอะไรไว้จึงได้มาเกิดในที่นี้ท่านมาตลีเทพประสานถีก็กราบทูลว่านางเทพนนเทพิดามีนามวารุณีนี้สมัยเมื่อเธอเป็นมนุษย์ เป็นสาวใช้ของพราามคนหนึ่งแม่นี่เป็นคนชยนายกันนะลูกนะนางได้กระทำหน้าที่จัดอาสนะในบ้านอาสนะก็คือที่นั่งนะผ้าปูนั่งโต๊ะปูนั่งเก้าอี้สำหรับนั่งจัดอาสนะในบ้านของพราามให้แกบ,บรรดาพระภิกษุที่ไปเทศที่ไปชั้นที่ไปเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็ถวายสลกักพัดสลกักพัดหมายความว่าเวลาที่เขาจะทําบุญกันเขาไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่งเขาทําสลากแล้วก็มีเลขวว้วา,างไว้หน้าพระเราจับถูกเลขอะไรตรงกับพระองค์ไหนไปถวายองค์นั้นยานีเขาเรียกสลกักพัดนางได้บริจาคทานเห็นไหมจ๊ะจกให้ทานอย่างลูกๆหล,ล,ลานๆไปโรงเรียนแล้วไปเที่ยวเพื่อนไม่มีกินก็แบ่งให้กินบ้าง เพื่อนไม่มีใช้ก็แบ่งให้ใช้บ้างหินก็ทานก็สงเคราะห์เห็นสุนัขมันหิวก็เอาเอาขนมเอาข้าวให้มันกินบ้างอย่างนี้เขาเรียกให้ทานแล้วก็รักษาสิลคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่รังแกชาวบ้านไม่ลักไม่ขโมยใครไม่ยื้อแย่งคนรักของคนอื่นไม่โกหกมดเท็จไม่กินนวยไม่ดื่มสุรามีไรไอสุรายของกลั่นเมลัยเขาหมักดองอย่างน้ำตาลเมาน้ำข้าวอูเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกเมลัย ไอ้ที่เขากลั่นมาแล้วเขาได้สุราได้เฮโรอีนกินยาฟิน่นโซกัญชาอย่เป็นตน้นานางจึงได้นานรักษาสินจึงได้มีวิมานอยู่อย่างนี้เห็นไหมสวยเจ้าอิมานเป็นแก้วทำไม่ยากนะจ๊ะเป็นเป็นเทวดานี่ทำไม่ยากทำสบ,สบายๆเป็นคนดีสักหน่อยลักษณะงคนดี แล้วท่านมาตลีเทพสสรถีได้พาพระเจ้าเนมีราชไปทอดพระเนตรวิมานของเทพบุตรและจึงทูลกรรมที่เทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ทําแต่แถวหลนหลังให้ทราบแต่ลำดับดังนี้ทีนี้เขารวบแล้วนะว่ามีวิมานทองแสงสว่างเหมือนก็แสงอาทิตย์อ่อนๆมองดูสวย เทพบุตรในวิมาณนั้นประดับรดบรรดาไปทึงประดับเกล้อพอรมีแสงแมววาวับแล้วก็มีเทพพิดาผลัดกันเปลี่ยงกันมาเฝ้าท่านบอกว่าเทพบุตรองค์นี้เมื่อสมัยเป็นมนุษย์เป็นผู้มีอันแจากินไม่ความพอมีสตังบ้างไม่ร่ำรวยนักสร้างกุฏิถวายพระสงฆ์แล้วก็แล้วก็ตั้งนิติพัตน คาว่านิตนิตยพัฒน์หมายความถวายทานเป็นปกติคือเอาข้าวไปให้มาแล้วก็นมไปให้บางต่ามกำลังไม่มากนักบำรุงพระสงฆ์ผู้อาศัยที่กุฏินั่นเป็นประจำถวายผ้าโน้มถวายอาหารเสนาสนะคือที่อยู่เช่นเตียงต่างเป็นต้นวถวายตะเกียงถวายแสงไฟฟ้าแล้วก็ตามแสงสว่าง รักแสวโบสดสินทุกวันพระจึงได้มีวิมานอย่างนี้ลูกหลานพอทำได้ไหมจ๊ะเข้าใจว่าข้อต้นทำง่ายนะจ๊ะแต่ข้อนี้ไม่แน่ถ้าไม่แน่ก็ไม่เป็นไรอ้อย่างวารุณีก็อย่างดีต่อมาก็พามาโนวิมานแก้วผลึกแก้วผลึกเป็นไงทางคุณพ่อคุณแม่นะคุณปู่ก็จำมาคุได้ สูงยี่สิบห้าโยดโอ้โหสูงจังเป็นแก้วผลึกมีราคาสูงว่าเพชรตั้งเยอะสูงยี่สิบห้าโยดมีเสาทำด้วยแก้วเจดประการโอ้โหมหาสาลุกหลานที่รักเฮ้ยแก้วเจดบร์การราคามันเท่าเม็ดเท่ามันเท่าตาแมวนี่นับเป็นสิบเป็นร้อยยล้านในราคานะมีกระดิ่งห้อยอยู่ร,บรอบ มีทงทองทงเงินปักสวยมีสวนดอกไม้มีสระน้ำมีน้ำเทพสรพ้นลำขับร้องอยู่ตลอดเวลาเทพรบุตรในวิมานนี้เมื่อเป็นมนุษย์รักษาศีลให้ทานมีสัจจะมีความไม่ประมาทจะมีมานอย่างนี้รักษาศีลน,นะจ๊ะแล้วก็รู้จักให้ทาน มีสัจจะหมายความพูดตรงไปตรงมาสัญญากับใครอย่างไงก็เป็นตามนั้นเรื่องจริงยังไงพูดตามนั้นมีความไม่ประมาทหมายความว่าไม่ยอมละความดีระวังศีลให้บริสุทธิ์พยายามให้ทานไปเสมอระวังถ้อยคําของพูดระวังสัญญาอย่างนี้จึงได้มีวิมานอย่างนี้แม้หน่ากูจะไม่จบใั่งหมงหลันเ,เดี๋ยวจะลัดมาดิวๆไปเลยนะ แล้วต่อไปก็พาไปชมมีมานแก้วมณีสูงเนื่งงานมีเทพพบุตรอยู่เสียงกึกก้องไปด้วยการขับร้องฟ้อนรำเพื่อคมดนตรีอภัยราะจับใจย,ยิ่งเพ่งกล่าวว่าเทพบุตรเหล่านั้นเมื่อเป็นมนุษย์ได้ก่อสร้างอารามคือสร้างวัดแล้วก็ทำคลองให้มีน้ำไหลเล็กๆก,ก็ได้คลองเล็กๆเ,เ,เป็นรางน้ำ แล้วก่าําสะพานถวายจีวรถวายอาหารยารักษาโรคกระแสนาสนะแกบรรดาพร,พระสงฆ์ได้จิตเริ่มใสจึงได้วิมานอย่างนี้ถ้ต่อไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่จบแล้วก็ต่อมาก็มาชมวิมานแก้วผลึกอีกวิมานหนึ่งแก้วผลึกนะมียอดไหลยยอดมีสวนปกคลุมไปได้วยดอกไม้นานาชนิด มีแม่น้ำใสสะอาดไหลรินอยู่รอบๆพิมานมีนางอัปสรห้อมร้อมอยู่เหลือหลายเทพบุตรนี้เมื่อเป็นมนุษย์ได้สร้างอารามคือสร้างวัดสร้างบ่อน้ำสร้างสะสร้างสะพานไดบริจาคทานรักษาศีลอยู่เสมอจึงได้จึงได้วิมานอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปชวมวิมานอีกวิมานแก้วไพทูลมีแสงแก้วไพทูลรลยยบระยับออกจากฝาวิมานมีเสียงตะโพนติ้งเถียงติ้งปะติ้งเถียงเลนะมีเสียงคล้องอย่างไพเราะจับใจท่านบอกว่าเทพบุตองค์นี้เทพบุตวิมานนี้เมื่อเป็นมนุษย์ ได้ปฏิบัติเช่นเดียวกับเทพบุตรวิมานอื่นๆที่กล่าวมาแล้วเหมือนกันนะสร้างบอ่อน้ำสร้างอะไรพวกนั้นต่อมาท่านมาตลีเทพบาสารถีเห็นว่าถ้าจะล่าช้าเกินไปมันจะนานเกินไปพาชมแค่นี้ก็พอเพราะเป็นตัวอย่างที่นี้กราบทูลพระเจ้าเนมิราชว่าข้าแต่ท่านมหาราชเจ้า ข้าแต่ท้ามหาราชเจ้าที่อยู่ของสัตว์นรกผู้ทํากรรมชั่วพระประธานที่อยู่ของคนนี่ทําความดีพระองค์ก็ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วพอสมควรแล้วสองสามแ่งขอเชิญพระองค์นเสด็จไปสําน,นักของท่านพระอินทเถิดพเจ้าค่ะแมนี่เป็นพระอินทเอ้ไปหาพระอินเลย เมื่อกราบทุนดังนี้แล้วก็ขับเวทยานรดรถต่อไปได้ผ่านภูเขาใหญ่เจ็ดลูกผ่านสวรรค์เช่นจาตุมหาราชผ่านเขาจิตกระดซึ่งมีรูปพระอินทร์แปลกฏอยู่จากนั้นจึงผ่านเข้าไปดูประตูประตูเทพนครแล้วจึงเขา้าไปสู่สุธรรมสภาสุธรรมสภาคือที่ประชุมเทวดาเัมือสภาของเรานี่แหละ รัตสภานดาเทิวดาที่นั่งคอยพระเจ้าในมิราชเมื่อเสด็จมาแล้วต่างก็ถือของหอมเครื่องอบและดอกไม้ของทิพย์ไปคอยรับสเสด็จตรงทางที่จะสเสด็จมาถึงเห็นไหมคนดีที่อย่างทวดายังเคารพเลยเมื่อพระเจ้าในมิราชเสด็จมาถึงหมทิวดาก็เชิญพระองค์ให้สเสด็จลงจาก เวทยานตราชรถเข้าโ่เทวสภาพ,พระอิน์ก็ทูลเชิญให้ประทับนั่งบน,บนที่พระอาจบรรดาเทวดาทั้งหลายได้กราบทูลด้วยความยินดีว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระองค์เสด็จมาดีแล้วเสด็จมาแต่ไกลก็เหมือนใกล้ขอพระองค์จงเสด็จประทับเสวยที่ประสมบัติ แล้วก็ยับยั้งอยู่ที่ที่ประอาอันเป็นที่อยู่ของหมูทท่ทวัดาบนสวรรค์ชั้นดาวเดึงเถิดน,นะมันดีที่อย่างนี้จะให้อยู่บนสวรรค์ท,ท,ท,ทั้งๆที่ยังไม่ต้องตายากความเป็นมนุษย์ออืคนดีลูกหลานที่ละเกยยพยายามทําตามอย่างพระเจ้าในมีราชนะอย่างนี้ไม่ทันจะตายเทวัดา,าก็ยังเชิญให้นั่งให้อยู่บนนั้น ถ้าให่ถามว่าถ้าอยู่ันนั้นจะตายไหมก็ต้องตอบว่าไม่ตายหรอกจนกว่าจะหมดผลบุญบารมีร่างกายทั้งหมดถ้ารับรองเมื่อไรร่างกายจะเป็นทิพย์ทันทีเอราว่ากันต่อไปพระเจ้าในวีราชได้สดับดังนั้นจึงได้ทรงตรัสว่าสิ่งที่ได้มาก็เพราะผู้อื่นย่อมไม่มีสิทธิ์แก่ตน,นไหนไม่นะ ท่าหมายความที่การมาคราวเนี้พระองค์ไม่ได้มาเองก็พระอาศัยเอารถไปรับรถที่ไปรับจึงมาได้ฉะนั้นทรัพย์สมบัติในเทวโลกนี้ถือว่ายังไม่ได้สิทธิไม่ใช่สิทธิของตนจริงๆม่อมฉันไม่ปรารถนาสิ่งที่คนอื่นให้ม่อมฉันจะทำเองและจะได้ไปและจะ ได้น่าจะได้ไปเพราะสิ่งที่เป็นสิทธิทหม่อมฉันที่เป็นกรรมสิทธิของหม่อมฉันหมายว่าจะทํามันขึ้นเองการที่จะไปแบ่ง,บงสมบัติของเทวดามาให้เนะี่ยไม่เอาอำนาจของความดีอย่างนี้ตนเองทําได้ฉันจะต้องทําอย่างนั้นเมื่อหม่อมฉันกลับไปมนุษย์โลกหม่อมฉันจะบริจาคทานจะรักษาสิลจะสํารวมอินทรีย์สํารวมอินทรีย์คือสํมรวมตา ตาไม่ยินดีของทั้งหมดหูไม่ยินดีในเสียงไม่ความตาดีหูดีใจดีตาหูจมกูกเลี้ยงกายใจไม่ว่าอะไรไม่ประทุษร้ายคนอื่นด้วยตาเห็นตาแล้วก็ไม่ช้าหูได้ยินก็ไม่ช้านี่เป็นต้นเรียอสมนบุญทีสีเพื่อให้ได้รับผลของความสุขอันเป็นสิทธิ์ข้ามฉันอย่างแท้จริง นี่หมายความว่าท่านเห็นสวรรค์แล้วนี่แหมเรื่องเล็กๆนี่แหมเขาทาหน่อยๆเขายังมาได้ที่ท่านทานอยู่แล้วมันก็มีสิทธิ์เท่าๆกันพระเจ้าในมิราชเมื่อประทับบนสวรรค์ชั้น,นดาวดึงได้เจ็ดวันเจ็ดวันในมนุษย์นะเจ็ดวันในมนุษย์นี่บนดาวดึงไม่กี่นาทีเพราะร้อยอ100ปีของมนุษย์จึงเป็นหนึ่งวันในเทวดาในในชั้นดาวดึง จึงได้อำลาบรรดาเทวดาทั้งหลายมีพระอินทร์เป็นต้นกลับสู่จะก,กลับจากเทวโลกเมื่อเสเด็จมาถึงเมืองมิถิลานครที่ได้ทรงไปชุมราชดสนดอนก็ตัดเล่าเรื่องที่พระองค์ได้ผ่านพบเห็นมาตั้งแต่ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรรกแล้วก็อธิบายชม,มิมานบนสวรรค์ให้ราชสนอนฟัง แล้วก็ตรัสรุปว่าถ้าหากว่าผู้ใดต้องการจะไปอยู่วิมานก็ขอให้ประพฤติตนชอบบริจาคทานรักษาศินหมายความว่าทำตนในชอบบริจาคทานคือให้ทานแล้วก็ชอบรักษาสินได้ดีนี่อย่างกัมมันดาท่านประชาชนทั้งหลายในะที่ช่วยกันสงเคราะห์คนยากจน อย่างที่หลวงปู่ตั้งหลวงปู่ได้รับพระบรมราชานุมัติจะพระมบาททสมเด็จจีหัวให้ตั้งศูนย์ทงเคราะบุคคลพู้ยากจนในถิถ่นทุรกันดารเนี่ยเราให้ทานไม่จํากัดนี่เป็นเทวดาแบบนี้สบายสบายลร้านมีอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยมียาหน่อยหน่อยมีขนมนิดนิดก็มามาผสมกันก็ได้นะไม่ต้องมากจะได้ไปอยู่สวรรค์อย่างพระเจ้าในมีราชเทวดาพวกนั้น สำหรับพระเจ้าในมีราชของได้สะสมบัติโดยชอบธรรมตลอดมาจนวันหนึ่งพระภูสามาลากราบทูลว่าคนตัดผมขอเดชะเวลานี้เกศาพระองค์งอกแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์จะไรับสั่งให้ถอนเมื่อเกศาง,งอกนั้นมาดูถอนแน่แนบตรงคำแล้วก็วางบนประหัต พอรอเป็เห็นพระเกสางหงอกเช่นนั้นเจียงสลดพระไทยคิดว่านี่เราแก่แล้วนะออกบทดีกว่าจึงออกบททันทีทรงเรียกราชโอรสมาตัดถามาลูกรักพ่อจะขอมอบราชสมบัติให้แก่เจ้าพ่อต้องการจะบทนะเห็นไหมท่านพอ่อท่านแก่เพะมผมงอกต้องมาบ,บทลูกพอแก่ผมง,งอกก็บ,บทเหมือนกัน ราชจจรถทูลถามว่าข้าแต่พระราชนีดาทําไมพระองค์จะสมนนต์เสี้ยพระเจ้าข้าพระเจ้าในเวลาจ,จึงตัดว่าเทวทูตปรากฏกับพ่อแล้วคาว่าเทวทูตคือเทวดาสแสดงก็หมายถึงว่าผมหงอกตนเองเพราะมันแก่แล้วคือผมบนที่สาของพ่อเนี่ยมันหงอกความหนุ่มของพ่อหมดไปแล้ว จริงถึงคราวที่พ่อจะต้องบทแล้วเมืนเลิกกันนทีนะแก่แล้วก็บ,บทโถยเาเมื่อพระเจ้าในมีราชมาพปราชสมบัติให้แก่พระราโชรสเสร็จแล้วก็ทรงออกพโนดคือบทเจริญพรหมวิหารพรหมวิหารก็คือจิตนึกมีความรักอยู่เสมอไม่เกลียดใคร แล้วก็สงสารเกืือกูลนเขามีความสุขอารมณ์ไม่อิจฉาที่สยียใครหใ,ใครได้ดีก็พรอยดีด้วยแล้วก็ทําใจวางเฉยเมื่อคนอื่นทําให้ไม่ถูกใจไม่โกรธใช่ไหมยังนี้เรียกพรมิหารสี่แล้วก็ทำพิญญาสมาบัติคือเจริญสมาธิแล้วได้พิญญาสาม,มารถจะเหาะเหิหนในอากาศได้นิรมิตได้มีหูเป็นทิพย แล้วก็มีตาเป็นทิพย์รู้ใจคนอื่นรนะลึกชาติได้อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกกันว่าพิญญาเดี๋ยวนี้ก็ฝึกกันได้เยอะแยะแล้วนะลูกหลานที่รักพระพิญญาเนี่ยเขาเที่ยวสวรรค์เที่ยวมนรกกันสนุกสนานนอ้เยอะ,อะไอ้ที่เล่ามาในหนังสือเนี่ยของเล็กน้อยนะยังแหมถ้าไปชมเองมันสวยเหลือเกินเขาทำกันได้เยอะอยไปคิดว่าง,งมงายในะลูกหลานที่รัก นอกจากคนตาบอดหูหนกเท่านั้นเจ้าพวกตากระทูหูกะท่านี่แหละมันบอกก็ไม่มีให้ตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกะท่ามองอะไรไม่ได้ยินในเจ้าพวกที่แมวดีมันก็เหมือนตามันก็เหมือนตากระทูหูมันก็ห,นหูกะทา่าคล้ายคล้ายความเป็นจริงล้มโป่ขอโตอันนี้ขอสู้เต็มที่ว่าถ้าใครเก่งจริงเคยเชิญมาทดลอง และต้องทําตามสั่งให้ได้นะจะพบสวรรค์พบนรกจริงๆเวลาต่อมาปรากฏมาถึงเวลาสวรรค์นคตถึงเวลาตายท่านก็ไปเกิดบนชั้นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นเทวโลกเป็นอันว่าเรื่องนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าทรงตรัดจ,จบพระองค์ก็ทรงตัดอริยสัจสี่กัมมันดาพระวิโสสมนัตนหลายกับคนผู้รับฟัง เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเองนะท่านบอกว่าคนเกิดแล้วมันมันทุกทุกมาเพราะความอยากคือตัณหาอยากมีผัวอยากมีเมียอยากจะคดโกงชาวบ้านเขากโกรธอยาก,กโกรธชาวบ้านอยากจะทำร้ายชาวบ้านเขาแล้วหลงมัมมวเมาตนเองคิดว่าตนจะไม่ตายลักษณะเช่นนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์นี่เพื่อความสุข ให้คนทุกคนตัดโลภะความโลภโดยการให้ทานพยายามตัดความโกรธในการรักษาศีลตัดความโมเมาในชีวิตโดยใช้ปัญญาพิจรณาที่พิจารณายอมรับน้ำเสีกฎธรรมดากฎธรรมดาที่คนเกิดมาแล้วก็คืนหนึ่งเรามีความเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะลวงพ้นความแก่ไปได้ เราจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นไปได้เราจะต้องมีความความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความตายไปได้เราจะต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเราไม่สามารถจะร่วมพ้นไปได้เรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยามพระเจ้าในมีราช สมเด็จพระบระมโลกนาเทศจบพระและคนนี่ฟังก็เป็นอรหันต์กันเป็นแถวแล้วพระองค์ก็ทรงประมวลประมวลชาตินะว่าคนสมัยนั้นพระอินสมัยนั้นเวลานี้มาเกิดเป็นพระอนุรุตในสมัยพระองค์นะสหรับมาตาลีเทพสารถีก็มาเกิดเป็นพระอนทน พระเจ้าเนมิราชมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาบริวารของพระเจ้าเนมิราชข้รดดาราชดอนทั้งหมดก็มาาเป็นพทธบริษัทในสมัยนี้อาล,ลูกหลานที่รักมองดูเวลาเลยครึ่งนาทีพอด,ดีก็จบเรื่องพระเจ้าเนมีราชปรมกษัตริย์ขอลูกหลานที่รักของหลวงปู่ทุกคนจงเป็นคนดีอย่างพระเจ้าเนมีราชและบุญแล้วก็ ราศฎรเขงพระเจ้าในมิราชลูกหลานทุกคนจะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าอะไรสำหรับวันนี้ก็จบเรื่องพระเจ้าเนมิราชพระองค์กษัตริย์แล้วขอลูกรักและหลานรักผู้มีน้ำใจใสเป็นแก้วและบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายจงประสบแต่วความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ลผล,ผล และจงเจริญไปด้วยจาตุรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละและปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็คอยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี